แล้วในคลิปนี้ผมจะเอาผล KITSUNE ถาวรไปลองเทรดในเซิร์ฟธรรมดา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคนในเซิร์ฟจะให้อะไรกับเราบ้าง มีผล KITSUNE ถาวรหาเทรดผลครับ โอ้โหโหโหแล้วใครมันใส่หมัดรัว นี่ครับ เราไม่สนใจใครเรามานั่งโต๊ะก่อนเลย มาครับ คนแรกจะให้อะไรกับเรา นี่ใส่ไปเลยผล KITSUNE ถาวร เฮ้ย คนแรกโดนซีเฮดให้ผลเสือ บิ๊กมัม โมจิ ผลช้าง โอ้สี่ผลตึง แต่พี่ว่ายังไม่คุ้มนะ ต่อไปน้องคนนี้จะให้อะไรกับเรา คอนโทรลผลช้าง ผลหิมะ ผลได้ จัดไปดิน้อง มาครับ คนต่อไป ผลสายฟ้า โอ้โหโห ระหว่างที่เราดูครับ มีคนรอเข้าโต๊ะเทรดกันแบบโหนัวๆนะ ดูดิ มันกระโดดใส่กระโดดใส่กระโดดใส่ อุ้ยคนต่อไปให้ผลอะไรกับเรา คนต่อไปเป็นเวนอม ผลช้าง ทีเล็ก แล้วก็ผลหิมะ กดดีครับน้อง รออะไร ไปครับ คนต่อไป ผลได้ ผลเลิฟ ผลโกดผลบาเลีย เอาไปเลยครับน้อง กูไม่ไว้กับมึงไอ้แก่ คืออะไร กูไม่ไว้กับมึงไอ้แก่ มีคนโกรธนะ พิมพ์ก็พิมพ์ไม่ถูกนะ ไอ้แก่บิด โอ้โห KITSUNE ถาวรขอซื้อต่อ 120โอ้โหไปแล้วดีกว่า